วันนี้จะได้แสดงธรรมะ ในโอวาทปาฏิโมกขคาถา ซึ่งธรรมะ ในสูตรนี้ เป็นธรรมะที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งเรียกว่า เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทุกสัตว์ทุกชีวิต ย่อมมีหัวใจเป็นสำคัญ ถ้าหัวใจของบุคคลใดสัตว์ชนิดใด ถึงซึ่งความตายลง สรีระร่างกายของสัตว์ประเภทนั้นๆก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นี้ฉันใด ถ้าพระพุทธศาสนา สิ้นแล้วซึ่งหัวใจ ได้แก่คำสอนที่เป็นหลักของพระพุทธองค์ พระพุทธศาสนาก็สูญสิ้นเช่นเดียวกัน พระพุทธศาสนาที่จะอยู่ได้ ก็เพราะพุทธบริษัทมีภิกษุเป็นต้น ยังศึกษาเล่าเรียน หัวใจพระพุทธศาสนาหรือโอวาทปาฏิโมกข์นี้ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสอน ตามหลักของหัวใจพระพุทธศาสนา โอวาทปาฏิโมกข์ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า พระศาสดาทรงแสดงเมื่อตรัสรู้แล้วได้9 เดือน หลังจากได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารของพร้อมด้วยบริวาร หลังโปรดชฎิล เรียบร้อยแล้ว อุปสมบทเป็นภิกษุเป็นพระอรหันต์แล้ว จนถึงวันเพ็ญเดือน3ซึ่ง ในวันนั้น พระสงฆ์ทั้งหลาย จำนวน 1,250 รูป ได้แก่เป็นปุราณชฎิลเก่า 1,000 และปุราณปริพาชกเก่าของพระสารีบุตรโมคคัลลานะอีก250ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพระขีณาสพ เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ที่ไปอยู่ในถิ่นต่างๆได้เข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยพร้อมกันทั้งๆที่ไม่ได้มีใครนัดหมายกันมาก่อน พระศาสดาได้โอกาสเช่นนั้น จึงได้แสดงโอวาทปาฏิโมกข์ ต่อถ้ำกลางภิกษุพัน อรหันต์ 1,250 รูป ทางนี้ก็เพื่อประโยชน์คือหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายผู้ที่จะเผยแพร่พระศาสนาต่อไป จะได้รู้หัวใจ คำสอนในพระพุทธศาสนา ว่าตั้งขึ้นทรงอยู่และที่สุดด้วยอาการอย่างไร ถึงแม้จะมีคำสอนรู้เรื่องเบื้องต้นมีศีลมีธรรมเป็นต้น ก็ยังไม่เป็นหลักที่มั่นคง เหมือนกับแสดงหัวใจพระพุทธศาสนา ประการที่สอง เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายที่ออกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนานั้น ได้มีคำสอนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยกไม่ลักลั่นไม่ขัดแย้ง ซึ่งกันและกันหรือในพระศาสนาแก่พระศาสดา เราอาจจะมีความสงสัยคิดว่า พระอรหันต์ทั้งหมดยังจะมีอะไรแตกแยกขัดแย้งหรือไม่ตรงกันได้ ความปรีชาญาณอย่างรู้ ของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน จริงอยู่สิ้นสุดกิเลสเป็นอรหันต์เหมือนกัน สติปัญญาที่มองใกล้มองไกล ไม่เหมือนกัน เช่นคราวหนึ่ง ที่เมืองจตุมา ภิกษุทั้งหลาย พร้อมด้วยพระอัครสาวกคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประมาณ500 รูปได้เข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณที่นั้น พอมาถึงก็ส่งเสียงเอะอะ จนพระศาสดาขับให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นออกไปเสีย ชาวบ้านจตุมา ทราบเรื่องราวเหล่านี้แล้วจึงพากันเข้ามากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเมตตากรุณาจากพระองค์ ให้ภิกษุนั้นปรารถนาที่จะพบพระพุทธองค์กลับเข้าสู่อาวาส ด้วยพระเมตตาธรรมที่ได้อบรมมานาน ทรงผ่อนผันตามความเห็น ของชาวบ้าน และให้ภิกษุทั้งหลายมาประชุมกันแล้วก็ได้แสดงโอวาทต่างๆ เมื่อจบแล้ว ก็ได้ทรง ตรัสถามพระสารีบุตรว่า พระสารีบุตรเธอเห็นอย่างไร เมื่อเราขับภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ให้ออกไปจากวัด พระสารีบุตรทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์คิดว่าพระตถาคต มุ่งความสงบ ความเรียบร้อย ของภิกษุ แม้ข้าพุทธองค์ ก็จะ มุ่งความสงบปล่อยวางอารมณ์เช่นนั้นเช่นเดียวกัน พระศาสดาทรงติงว่าหยุดก่อนพระสารีบุตร แล้วก็หันไปถามพระโมคคัลลานะว่าท่านมีความเห็นอย่างไร พระโมคคัลลานะก็กราบทูลว่าพระเจ้าข้า ข้าพระพุทธองค์ เข้าใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า แสวงหาความสงบความวิเวก ส่วนการบริหารของหมู่คณะ ควรจะเป็นหน้าที่ของข้าพุทธองค์คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ พระศาสดาสาธุการว่าสาธุสาธุโมคคัลลานะ เธอกล่าวชอบกล่าวดีแล้วอันนี้แสดงให้เห็นว่า แม้เป็นอรหันต์เหมือนกัน ความคิดใกล้ไกลแตกต่างย่อมมีเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการแสดงหัวใจคือหลักพระพุทธศาสนา แก่บรรดาภิกษุทั้งหลายที่เป็นส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นไปประกาศพระศาสนาโดยไม่ขัดแย้งกัน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่ง จะเป็นไปเพื่อความราบรื่น ไม่แตกแยกเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นนิกายเป็นต้น และไม่มีทิฏฐิถือรั้น ย่อมเป็นไปตามหลักที่พระศาสดาทรงประทานไว้ดีแล้ว โอวาทปาฏิโมกข์จึงเป็นเหมือนพระธรรมเทศนาที่สำคัญ เป็นที่สำคัญอย่างยิ่งคือเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาที่เป็นมาแล้วในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์นี้ทั้งสิ้นแม้พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆในบางองค์ ได้ถือเอาโอวาทปาฏิโมกข์นี้สวดทุกๆกึ่งเดือน เป็นเสมือนวินัยปาฏิโมกข์เช่นเดียวกัน ต่างกันจะเพียงว่า วันมาฆบูชาของพระพุทธเจ้าองค์เก่าๆนั้นบางองค์มีวาระเดียวบางองค์มีสองวาระบางองค์มีสามวาระ คือครั้งเดียวก็มีสองครั้งก็มีสามครั้งก็มีเช่นเดียวกับใน พุทธศาสนานี้มีเพียงครั้งเดียว มีมากน้อยต่างกันแต่คำสอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอวาทปาฏิโมกข์จึงถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะสรุปรวมลงในคำสอนเพียงสามประการคือหนึ่ง เว้นจากความประพฤติชั่ว ด้วยกายวาจาใจคือบาปอกุศลทั้งปวงอันนี้สอนให้เว้น ประการที่สองประกอบสุจริตคือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจในกุศลธรรมทั้งปวง ประการที่สามทำใจของตนให้ผ่องแผ้วหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง ทั้งสามประการนี้ เป็นหลักที่สำคัญ ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ถือโอกาสแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ เพื่อประกาศหลักที่สำคัญในพระพุทธศาสนาให้พระสงฆ์ทั้งหลายซึ่งเป็นส่วนมากล้วนเป็นพระขีณาสพ เป็นพระอรหันต์หมดจดจากอาสวะกิเลสทั้งสิ้น ได้รู้หลักการนี้จะได้นำไปเผยแพร่แก่ประชาชนผู้ยังไม่เลื่อมใส ให้เกิดเลื่อมใสมีปฏิปทาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน <coughs> จะทำให้พระศาสนาแพร่หลายออกไป โดยรวดเร็วและมั่นคง โอวาทปาฏิโมกข์นั้นที่พระศาสดาได้แสดงไว้เป็นพระคาถา ดังที่เราสวดกันอยู่ประจำเป็นต้นว่าขันตีปรมังตโปตีติกขาเป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้แสดง โอวาทปาฏิโมกข์ทั้งที่รู้แล้วทั้งที่ยังไม่รู้ เพื่อให้เป็นพื้นฐานที่มั่นคงเป็นอันหนึ่งอันเดียวในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า และให้รู้ตามความเป็นจริงว่าคำสอนของพระพุทธองค์แม้จะมีมากเพียงใดถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ตาม ก็รวมลงอยู่ในพระคาถาหรือรวมลงอยู่ในโอวาทสามประการคือเว้นจากความชั่ว ทำความดีและทำให้จิตใจผ่องแผ้วนี้ทั้งสิ้น ในข้อแรกแห่งโอวาทปาฏิโมกข์ที่พระศาสดาแสดงนั้น แสดงว่า ขันตีปรมังตโปตีติคา ซึ่งคำแปลก็ที่เราสวดกันอยู่ทุกวันว่าความอดกลั้น คือความทนทาน เป็นตบะอย่างยิ่ง คำว่าขันติ หมายถึงความอดกลั้นในที่นี้ ความอดกลั้นคือความยับยั้ง ความไม่รู้อำนาจแก่โทสะ ความมีสติคุมจิตของตนให้เป็นปกติให้เป็นกลาง เขาพูดอย่างไรมาหยาบ ก็มีความอดกลั้น หรือพูดเยินยอมา ก็มีความอดกลั้น เพื่อให้ใจของตนเป็นกลางเป็นปกติ ใจเป็นปกติเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าพูดสิ่งที่ไม่พอใจมาทำสิ่งที่ไม่พอใจมาแล้วใจมีปฏิกิริยาคือโกรธ นั่นใจไม่ปกติ อันจะเป็นเหตุทำให้จิตใจเกิดความเศร้าหมอง หรือเขาเยินยอ ด้วยคำพูดที่อย่างใดอย่างหนึ่ง เกินความจริงก็ตามเป็นความจริงก็ตาม ยินดีหลงไหลไปตามอาการคำเยินยอนั้นก็ทำให้ใจไม่ปกติ เขาเรียกคำสั้นๆว่าหลงรักหลงชัง มัวเมาในรักมัวเมาเป็นอิทธาลมอนิจอยู่คือพอใจเป็นอิทธารม ไม่พอใจเป็นอนิฏฐารมณ์ทั้งอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ทั้งสองประการนี้เป็นโลกธรรม คือแปรปรวนได้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ย่อมเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ ก็จะทำให้ความเป็นไปไม่เที่ยงแท้ด้วยคือที่ความยึดถือไม่เที่ยงแท้ด้วย ไปยึดถือในสิ่งที่แปรปรวนความถือในสิ่งนั้นก็แปรปรวนไปไม่มั่นคง ความแปรปรวนไปไม่มั่นคงก็จะอ่านเปลี่ยนแปลงความสภาพในความเป็นไป เช่นบุคคลบางคนที่นับถือพระพุทธศาสนาไม่มั่นคง เมื่อถูกศาสนาอื่นมาโฆษณาชวนเชื่ออย่างหนึ่งอย่างใด หรือมาให้ มาช่วยอย่างหนึ่งอย่างใดก็หลงรักใคร่ว่าเป็นของดีงามเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตน จากศาสนานี้เป็นศาสนานั้น แล้วเมื่อถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วไปเกิดความไม่พอใจอีกก็เปลี่ยนแปลงต่อไปอีกนี่คือความไม่แน่นอนความไม่มั่นคง ความชีวิตที่ไม่มีแก่นสารรวนเร เหมือนกับใบไม้ที่ถูกลมพัดปลิวไป เมื่อลมมาทางไหนก็ปลิวไปทางนั้นชีวิตถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะหาอะไรเป็นสิ่งที่แน่นอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นความอดทนคือขันติ ขันติจึงเป็นคุณธรรมอันประเสริฐมีคุณมีประโยชน์แก่ผู้ที่ ปฏิบัติธรรมเป็นอันมากหรือผู้ครองเรือนหรือนักบวชก็ตาม จะต้องมีคุณธรรมนี้ฝังแน่นอยู่ในใจ อะไรเกิดขึ้นอดกลั้นคือยับยั้งไว้ก่อน เมื่อยับยั้งได้สติปัญญาก็ตามมาได้ ถ้าไม่มีความอดกลั้นคือยับยั้งไว้ไม่ได้ อารมณ์ที่พอใจหรือไม่พอใจก็พุ่งขึ้น ตามอาการนั้นๆแล้วเป็นเหตุให้เกิดการทำการพูดการคิดไปตามอารมณ์นั้น บางทีก็พอใจบางทีก็ไม่พอใจดังได้กล่าวมา เพราะฉะนั้นความอดกลั้น จึงเป็นคุณธรรมอันพิเศษคือขันติ ได้แก่ความทนทาน หมายความว่าถูกเขาว่าก็ไม่โกรธ ถูกเขาว่าร้ายก็ไม่โกรธ ถูกเขายอก็ไม่ดีใจ ถูกเขาดูหมิ่นก็ไม่โกรธ ถูกเขายกย่องก็ไม่ดีใจ ถูกเขาเบียดเบียนทางกายก็ไม่โกรธ ถูกเขาพะเนาพนอหรืออย่างหนึ่งอย่างใด ก็ไม่ดีใจไม่หลงงมงายในการดีใจ ยังจิตใจของตนให้เป็นกลางสม่ำเสมอซึ่ง ท่านเปรียบไว้ว่าพึงทำจิตของตนให้เหมือนกับแผ่นดิน แผ่นดินนั้น เป็นที่เหยียบของคนและสัตว์ก็ไม่ร้องขอความปราณี คือเฉยอยู่ ใครจะถมน้ำลายนำของสกปรกไปเลอะเทอะไปทิ้งแผ่นดินก็ไม่โกรธก็ไม่บ่น พึงทำความเปรียบเทียบเหมือนกับแผ่นดิน ที่ไม่มีความรู้สึกในกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น ฉันใดพึงทำจิตใจของตน ให้มั่นคงคล้ายคลึงเช่นเดียวกัน ถึงแม้แผ่นดินไม่มีชีวิต แต่ก็เป็นอุปมาเปรียบเทียบได้ สิ่งที่มีชีวิตเช่นใจของคนเรา ถึงจะมีรู้สึกความชีวิตในความเป็นไปอาจอ่อนไหวได้แต่ก็สามารถทำให้มั่นคงได้ พระศาสดาได้ทรงเผชิญต่อสิ่งเหล่านี้ มาเป็นอันมาก ทั้งครั้งเมื่อที่กำลังบำเพ็ญ แสวงหาโมกขธรรมอยู่ ต่างๆนานาก็ตามเช่นในคราวบำเพ็ญทุกขกิริยา ถูกพวกเด็กเลี้ยงแพะบ้าง อื่นๆบ้างกลั่นแกล้งทางกายบ้าง และกล่าวคำเปรียบเทียบบ้าง เช่น พวกชาวเสนานิคมบางวันบางคนก็บอกว่า สมณโคดมหมู่นี้เศร้าหมองนัก ผอมเหลือเกิน บางพวกบางครั้งก็บอกสมณโคดม หมู่นี้ มีหน้าตาแจ่มใสบ้างเหล่านี้เป็นต้น ความที่พูดนั้น ดีทางดีก็ตามทางไม่ดีก็ตามพระองค์ทรงวางจิตเป็นกลางอดกลั้นไม่หวั่นไหว ความอดกลั้นไม่หวั่นไหวนี้เรียกว่าความทนทาน ทนทานในทางที่เขาชมมาก็ดีไม่หวั่นไหว ทนทานในความที่เขาติมาก็ดีไม่หวั่นไหว ทำใจให้เป็นกลางนั้นสติและปัญญาจะอยู่กับจิตในความเป็นกลาง ถ้าตราบใด หวั่นไหวไปตามความรักความชังที่เขาชมมาหรือเขาติมา สติและปัญญาจะไม่อยู่กับจิต เพราะเมื่อเวลาเขาติมาโกรธ ก็จะเกิดความโมโหโกรธาประทุษร้าย แสดงปฏิกิริยาด่าว่าต่างๆนั่นหมายความว่าสติปัญญาไม่มีแล้วไม่อยู่แล้ว มีจิตอยู่กับความโกรธเป็นอารมณ์ หรือเวลาที่เขาชมมา ชอบในคำชมชอบในคำยอป้อยอของเขา รู้สึกเกิดความพึงพอใจชอบใจในบุคคลนั้น จนเขาพยายามพูดเล่ห์เหลี่ยมอย่างไรก็เชื่อตามเขา นิยมชมชอบตามเขา เหล่านี้เป็นต้นถ้าไปโดนคนไม่ซื่อก็อาจจะถูกหลอกได้ ถ้าหากว่าโดนคนซื่อเขาไม่หลอกใจของเราก็หลงอยู่หลงลมหลง คำพูดอยู่กับคำชมนั้น ทำให้จิตใจมัวเมาเป็นโมหะ เป็นโมหะจิตที่มัวเมาหลงอยู่ในคำชมนั้น เหมือนคนเมาเหล้าเมาอยู่กับเหล้า คนเมาฝิ่นเมาอยู่กับฝิ่น คนหลงคนเมาอยู่กับคำชมก็เมาอยู่กับคำชม เมื่อเวลาได้รับรู้อะไรจากคนที่เคยชมก็เชื่อล่ำไป เมื่อเวลาที่รับรู้อะไรจากคนไม่ชมก็ไม่เชื่ออยู่ล่ำไป ใจก็หาความเป็นกลางไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อใจมีความทนทาน เป็นกลางอยู่จึงเป็นเหตุให้ใจเกิดความมั่นคงประกอบด้วยสติปัญญา ท่านจึงกล่าวว่าความอดกลั้นคือความทนทานเป็นตบะอย่างยิ่ง คำว่าตบะ หมายความว่าความเพียร ความเพียรที่ประกอบด้วยสติปัญญาดังได้กล่าวมาแล้วว่า เมื่อเราไม่หลงไหลในคำชมและคำ ตำหนิประการใด จิตใจของเราก็มีสติปัญญาพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริง ถึงสิ่งที่ชมนั้นเป็นคำจริงเราก็รู้ว่านี่เพราะเราทำจริงความจริงเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ใดที่เขาติมาถ้าไม่เป็นจริงเราก็รู้ว่าคนนั้นเข้าใจผิดมา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงอย่างนั้นแล้วใจของเราก็ไม่โกรธ ความโกรธก็ถูกดับถูกเผาถูกผลาญถูกทำลายไปเรียกว่าตบะ ความดีงามที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นคือความไม่โกรธ ความที่ควรว่าควรทำควรพูดควรคิดอย่างไร เมื่อความไม่โกรธเกิดขึ้นความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นผู้มีตบะคือผู้ที่มีความภาคเพียรเผาผลาญกิเลสบาปธรรม เผาความโลภเผาความโกรธเผาความหลง เผาความรักเผาความชังที่เขาพูดติหรือพูดชมมา ให้ใจของเราอยู่เหนือคำพูดนั้น คืออยู่ด้วยคุณธรรมได้แก่สติปัญญา เมื่อใจอยู่ด้วยสติปัญญาก็จะ ดำริคิดอ่านในสิ่งที่ถูกที่ชอบที่ดีงามทุกประการ สิ่งใดที่ยังไม่ดี ก็จะทำให้ดีขึ้นสิ่งใดที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำให้บริบูรณ์ขึ้นจนหมดจดจากอาสวะกิเลส ผู้ที่มีตบะความเพียรจึงเผาผลาญกิเลสบาปธรรมให้เกิดมีขึ้นเพราะเหตุคือขันติดังกล่าวมา เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสอนภิกษุทั้งหลาย ด้วยขันติธรรมคือความอดกลั้นดังได้กล่าวมาแล้วด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไป จงตั้งใจพยายามอดทน อดกลั้นทนทาน ต่อการปฏิบัติ ในการที่ เราเป็นภิกษุต้องศึกษาเรื่องศีลสมาธิปัญญาและปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาของตน ให้มีความมั่นคงให้มีความตั้งมั่น ให้มีความแน่วแน่เป็นหนึ่งจิตใจที่สงบที่แน่วแน่เป็นหนึ่งย่อมเกิดคุณธรรมคือปัญญา อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความเฉลียวฉลาดขจัดอาสวะกิเลสน้อยใหญ่ทั้งปวง ให้หมดสิ้นไปถึงแนวทางที่สูงสุดคือพระนิพพานตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป